นี่วะโตห้าลงวะเนี่ยม่แม่แมเอาขึ้นเอามันเลือนต้นเองมีเรือจะเถินระดับอืม màn bay lòng, long như đã không. Hey, I'm hurt.

เจอเจระเบิดส่วนบุหงโมอยู่ใช่คนอยู่แอด์ดัฟังเลย Watch out เดี๋ยวถ้าบ้านมันดก luôn một tí vậy, đi enemy enemy, watch <coughs> <Chim> out <coughs> Watch out. ยระวังรวงโอบะเต้บะเตตัวนี้กดแตแลนไปจับหมดเลยวะ Form up on me รับเลือดแต๊บนึง Oh, yeah. I'm recalling a teammate Thanks You long't say no are talking my. <Watch> out. ตัวจะมาทาวัวร <c oughs> เอา้าเล่นไปดีๆละหยุดโอ๊ย เอาคือบุขึ้นให้จับเลือดก,กับบริเงชิมยาให้เนี่ยชิยาเงี้ยยาค่อยกันเลือกองเดียวมาไอ้ไอ้อนี่คนเสิรตเกียร์วงเข้าอีก มีปัตเตอร์ป่ะปัตเตอร์กับมีมีกว่าออกมาตัวไหน

เรียนเลยว, <c oughs> ว่าจข้อกดดันว่มันต้ออกมาได้นะไอ้วงกินมันเอ้าคือว่ามันคือว่าล้อสามว่ะของเจ้าก็เป๊กป <c oughs> คือกันวะก็เลรียกทายสองคนในตัวนี้